วันที่ สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยสามสิบ กองกำลังทหารพรานจู่โจมจากค่ายปักธงชัย ถูกส่งเข้าไปบริเวณเนิน สี่ศูนย์แปด ช่องบก ตำบลโดมประดิษฐ์ อำเภอน้ำยืน จังหวัดอุบลราชธานีอีกครั้ง ภารกิจการปฏิบัติในครั้งนั้นคือ ปราบปรามกวาดล้างกองกำลังทหารเวียดนามให้พ้นไปจากแผ่นดินไทย ในระหว่างการเคลื่อนกำลังเข้าไปในพื้นที่ กองกำลังทหารของเวียดนามซึ่งอยู่บนเนิน สี่ศูนย์แปด ช่องบก ได้ระดมยิงปืนใหญ่และ คอแสวงเครื่องลงมาที่กองกำลังฐานพรานจู่โจมจากค่ายปักธงชัยอย่างหนัก จากการสู้รบที่เกิดขึ้นในวันดังกล่าว ทำให้มีกำลังพลของกองร้อยฐานพรานจู่โจมที่ เก้าหกห้า ได้รับบาดเจ็บหลายสิบนาย และเสียชีวิตในที่เกิดเหตุหนึ่งนาย นั่นก็คืออาสาสมัครฐานพรานเดชเกตสันเทีย กำลังพลของกองร้อยฐานพรานจู่โจมที่ เก้าหกห้า พรานหนุ่มฤทธิไกร จากเรื่องราวเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในครั้งนั้น ขอสดุดีวีรกรรม อาสาสมัครฐานพรานเดชเกตสันเทียไว้ณโอกาสนี้